ถึงแม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกระทืบมันหลังไมค์ก็ได้ ข้อหากวนตีน
ถ้าถึงแม้ว่าถ้าข้อนี้ผิดแล้วจิ๊กซอว์คุณสมบัติไปตอบเต็ม ทั้งสองหมวดก็ได้แค่เจ็ดสอง
เจ็ดสองอ่ะ มันก็ไม่ช่วย
แต่ก็ขึ้นที่สองนะที่สองนี่
น้อยยัง
ขึ้นหลักเจ็ดที่เซฟนะ
น้อยน้อย น้อยกว่า น้อยกว่าอันนี้ก็ยังดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลย
เอาละครับถามตอบพร้อมนะครับ
พร้อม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 
วันนี้เราจะพูดถึงเรดอลิสกันนะครับ
อ้าว เรียกอลิสชื่ออะไรโฮโลไลท์กับโซโล่อัลบั้ม
เรดอลิสนะครับเป็นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องในฮาร์ดคอร์
ก็ทาโนชิ
ทาโนชิ นะฮะ
เขาคือคนที่
เอาละครับสิ่งที่ทุกคนรู้นะก็คือในนามของเรดอลิสนี่แหละครับ แต่หากรู้ไหมครับว่าบุคคลนี้มีชื่อจริงๆอยู่แล้วไม่รู้รู้ไหมแต่อย่าเพิ่งพูดออกมานะถามถามก่อนรู้ไหม
รู้
รู้นะ เอาละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันสลับกันได้นี่เพราะว่ามันชื่อคนญี่ปุ่นมันแบบนามสกุลก่อนได้ชื่อได้
ก็นี่แหละครับ บางคนนะมันมองข้ามครับถ้าเลอลิสเราก็จะไม่ง่ายว่าเลอลิสครับ
อือฮึ
ระดับแฟนพันธุ์แท้เขาจะรู้ไหม เขาจะรู้เรื่องนี้ไหมครับ คำถามครับ
ถ้าทำเน้นจริงก็ต้อง
ถามว่า เรดอลิส อันนี้ยังพูดไม่จบนะครับมีชื่อนามสกุลว่าอะไร ยังไม่หมดนะครับ ปัจจุบันนี้ครับ เขามีอายุกี่ปีกี่เดือนกี่วันครับ
หนักเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอที่ถามอายุกี่ปีกี่เดือนกี่วันนี่ ให้ตอบสมมุติว่าเรายังอยู่ในวันที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ
อืม อ่า
ก็ย้อนไปห้าวันหกวันอะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ารู้ไหม ถ้าถูกตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะครับเป็นสี่สิบเจ็ดนะ
โอ้โห
โอ้โหได้อะไรฮะโอ้โหได้รู้ใช่ไหม
ยาก
ยาก
ยากถือว่ายาก
ยากนะ
อืม
อะไรในหัวคิดว่าเป็นเป็นอะไรได้มั้งเนี่ย
เลดอลิส รู้ว่าชื่อนามสกุล
อ่ะบอกหน่อยได้ไหมชื่อนามสกุลเขาว่าอะไร
รู้แล้ว
อันนี้ยังไม่ตอบมาก่อน
อันนี้เลือก
พูดคร่าวๆมา
เลือกอะแบบแบบสลับได้นี่ นามสกุลก่อนชื่อก่อนก็ได้
ได้ได้ได้เหมือนกัน
ชื่อก่อนก็ได้ อาอิโยชิคาสึ
โยชิคาสึและและ
เออ
และ
นางนางไง
นางาอิ นะแต่ว่าอายุนี่ไม่รู้
ใช่ อายุอ่ะ อืมเท่าที่จำได้เขาเขาเกิดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ไม่ก็หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่แต่แก่แล้ว เอ่อ
ไม่มั่นใจเปิดช้อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปิดนี่สองหมวดสุดท้ายจะจะหนักสาหัสเลยนะฮะ
อืม
หลังจากนี้นะครับใครได้ศูนย์หมวดใดหมวดหนึ่งถือว่าหนักแล้วนะครับ
เพราะอย่าง มาเปิดช้อยเปิดช้อยเลยเปิดช้อย
เปิดช้อยดีกว่าเนาะ เอาละครับ
รู้ชื่อแล้วแต่ว่าขอดูอายุวัน
อันนี้คือข้อมูลของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ
วันเดือนปี สองห้าหกสามสิบพฤษภา
สองห้าหกสี่ปีนี้แหละอันนี้เป็นข้อมูลของวันที่สามสิบ
อ่า
ทับห้าทับหกสี่นะฮะ
สามสิบ
เอาละครับ
สามสิบทับห้าทับหกสี่
คำตอบมาครับ
ไม่
คำตอบที่หนึ่งครับคือเกนชิฮิโกตะนะฮะ
โอ้ตอบเลยตอบเลยตอบเลยตอบสองตอบสอง
อะไร อะไรฮะ ให้ให้ให้ผู้ขอพูดให้จบก่อน หรือจะไม่พูดแล้วจะตอบเลย
อืม ตอบเลย
จะตอบเลย
ตอบสอง ตอบสอง
ใจเย็น ไม่ได้รีบ นะฮะ
ไม่
ไม่อะไรฮะ
เพราะว่าคิดได้แล้วเกกิฮิโกตะคือดีเจเกงกิเรฟูรุบะคือโคบาโย ส่วนสิบแปดปีมันมันมันไม่ได้หรอก
และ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 
มันเป็นไปไม่ได้
และสิบแปดปีนี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เลยตัดเลย
มันเป็นอายุใครเนี่ย
มี อายุเลดอลิสเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ไอข้อห้าเนี่ย
ก็มัน
มันเป็นอายุใครอ่ะ ตอบใช่ไหม
มันของใครไม่รู้
ตอบไหม
จะตอบเลยตอบสองสอง
ตอบนะฮะ ยังไม่ได้พูดตอบครับ
ตอบเลยตอบสอง
ใจเย็นนะถ้าตอบก็พูดว่าขอตอบแล้วก็รอ
ขอ
ขอตอบนะฮะเอาละครับแล้วก็ฟังคำตอบฟังคำถามนิดนึงนะแล้วค่อยตอบนะครับ
อืม โอเค
เอาละครับเดทอาลีครับมีชื่อนามสกุลว่าเอาชื่อนามสกุลครับตอบครับ นามสกุลครับ
เออ นามสกุลอ่ะเดี๋ยวอันนี้ชื่อนามสกุลเหรอที่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่มีทั้งชื่อนามสกุลเลยนะในนั้น
ชื่อกับนามสกุลจะเรียกสลับได้
เรียกสลับได้แล้วแต่
นายโยชิคาสุ
อ่าโยชิคัตสึนางายนะนางาอีนะฮะเอาละครับคนนี้อายุกี่ปีกี่เดือนกี่วันครับตอบครับ
สี่สิบปีแปดเดือนสิบสี่วัน
ตอบมาแล้วเรียบร้อยข้อสองนะครับอายุสี่สิบปีแปดเดือนสิบสี่วันนะครับถ้าถูกเป็นสี่สิบสองนะครับไม่ถูกเหนื่อยสาหัสเลยครับ ตอบเรียบร้อยนะครับ คำตอบนะครับ
ตอบเรียบร้อย
ถูกว่าถูกว่าคำตอบนะครับ
ถูก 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 เรียบร้อย
ถูกต้องนะครับ
จำจำชื่อ ไม่ใช่เลยหรอกไม่ใช่เลยหรอกคือจำจำชื่อจริงนามสกุลจริงศิลปินแม่น
ถ้าจำได้นี่จะรู้เลยครับ คุณอยากรู้ไหมครับว่าไอ้ข้อห้านี่อายุใคร
ทั้งหมดเลย ตัวอายุพิธีกร
อายุพี่ครับ
<laughs> เชื่อแล้วเชื่อเลย อืม
เอาอายุพี่เองมาใส่ครับ
ไม่ได้ด่ากูหรอก ขอแบบนักคอมนะ ไม่ได้ด่ากูหรอก
นะไหนไหนทวนนิดนึงครับไอ เกกิฮิโกตะนี่เป็นชื่อของใครฮะ
ดีเจเกงกิ
นะอ่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะแล้วข้อสี่ครับเลฟุตบะนี่ใครฮะ ฟูรุบะเออไม่ใช่ฟุตบะใคร
อ๋อฟูรุ โคบาโย
โคบาโยนะเอาละครับ รวมคะแนนนะสี่สิบสองคะแนน ถือว่าคะแนนได้เปรียบนะฮะ